มีขนมน้ำเพชรค่ะ ขนมอะไร ขนมปลาเส้น
ขอบพระคุณ
ใช่ค่ะ ที่ทีมงานของเรานะคะ เตรียมไว้ให้นะคะ
ขนมปลาเส้นแล้วยังไงต่อ
ฝั่งหนึ่ง ใช่ก็จะมีการที่เราเนี่ยจะให้ฝั่งหนึ่งคุณอิงฟ้า ฝั่งหนึ่งเป็นคุณชาลอตนะคะ ให้ทั้งสองคนค่อยๆทานเข้าไป ทั้งสองด้านเลยนี่ค่ะฝั่งของใครสั้นกว่าเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของผู้ชนะนั่นเองค่ะ
มาเริ่มเลยค่ะทีมงาน ตอนนี้กำลังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
โอ้โห
จบงานปลาเส้นจะหมดไหมเรามาทายกัน
น่าจะอิ่มก่อนนะคะ
นะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
อุ้ย ยั่วมากจะหมดไหมนะ
โอ้ ไม่น่าจะหมดหรอกค่ะ
เฮ้ย
Come on come on
โอ้ย
ยังไง
ใกล้มากใกล้ไปแล้วนะ
เร็วได้อีกนะบางที
อุ้ยดูสายตาสิ ปลาเส้นน่าจะอร่อยนะคะน้องเพชร
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมดิฉันหัวใจจะวายค่ะ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วค่ะ
เขายังไม่เริ่มกันเหรอเอาเหรอโอเคเริ่มแล้ว อุ้ยมันสามารถเร็วได้อีกนะคะตอนนี้แฟนคลับหัวใจจะวายแล้ว
ambulance ต้องเข้านะคะ ambulance โอ้โห กลั้นกันยิ่งกว่า
อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะแฟนคลับจะถึงฝั่งแล้ว
มันใกล้มาก อันนี้เราแข่งขันนะคะไม่ใช่เกมคู่
ฝั่งของใครสั้นกว่าคะ
ชาลอตไทยออกมานิดนึง
คุณชาลอตก็ดูเหมือนหิว เลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ฝั่งของใครสั้นกว่าคะ
กินมา
ชาลอตหรือว่าพี่ฟ้าคะ
ชาลอตหนุบหนับเลย นะคะ